ระหว่างรอการอัปเดตปิกอัพ Isuzu D-Max ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในไทยเดือนตุลาคมนี้ เราไปดูความเคลื่อนไหวในตลาดต่างประเทศกันบ้างนะครับ กับปิกอัพ Isuzu เวอร์ชันจีน โดยบริษัทร่วมทุนอย่างเจียงซี Isuzu จะมีโมเดลกระบะตัวชูโรงคือ D-Max แต่ความหลากหลายของโมเดลจะมีมากกว่าตลาดอื่นนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการจับภาพเวอร์ชันใหม่ของกระบะ D-Max คาดว่าเป็นตัวที่ถูกแตกย่อยออกมาในชื่อ Lingtuo เพื่อเป็นอีกทางเลือกของลูกค้านั่นเองนะครับ ความน่าสนใจจะอยู่ที่การปรับงานดีไซน์ ขุมพลังเครื่องยนต์และระบบเกียร์ใหม่ดังนี้ สำหรับการจับภาพปิกอัพดังกล่าวในจีน พบว่าภายนอกได้รับการออกแบบกระจังหน้าใหม่ หากดูจากรายละเอียดแล้วเหมือนว่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับเวอร์ชันไทยในปัจจุบัน ส่วนนอกนั้นไม่ต่างไปจากเดิมนะครับ โดยเวอร์ชันจีนจะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ความปลอดภัยขั้นสูง รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา หากเทียบ Lingtuo โฉมที่แล้ว ที่ยังคงมีการจำหน่ายอยู่ในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าหน้าตาจะเป็นเหมือนกับ มิว เอ็กซ์ และได้รับการออกแบบภายในห้องโดยสารใหม่หมด กลับมาดูที่ภาพหลุดล่าสุด พบว่าภายในยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นชุดคันเกียร์ คาดว่าเป็นการยกคันเกียร์ไฟฟ้าจากรุ่นเดิมมาใส่ ที่มีให้ใช้มากถึง แปด สปีด อ้างอิงจากเวอร์ชัน Lingtuo ในโฉมที่แล้ว จะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดจาก แซด เอฟ ได้เบรกมือไฟฟ้า และช่วงล่างด้านหลังคอยล์สปริง คาดว่า Lingtuo ในตัวถัง All New D-Max จะได้สเปคในลักษณะนี้เช่นกัน แน่นอนว่าจะมีความแตกต่างไปจากตลาดอื่นนะครับ ถือว่าเป็นการแสดงถึงความเข้าใจในตลาด เพื่อเพิ่มตัวเลือกและความสามารถในการแข่งขัน แม้ว่ายอดขายกระบะในจีนโดยส่วนใหญ่จะนิยมเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่าก็ตาม รอติดตามว่าเวอร์ชันขายจริงนั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไร ซึ่งเราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้ง เพื่อความหลากหลายของข้อมูล ที่แสดงถึงความแตกต่างในทั่วทุกมุมโลก